สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงในคลิปหวยคุณกัลยา หลายมื้อละบ่ทันได้ลงให้มาแต่โดนๆมาแต่ต้นๆเจ๊แดงก็ยังบ่มีเวลาได้ลงให้ค่าคนนั้นคนนี้อยู่ หวยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็ลงไปในคลิปแรกค่ะ ในคลิปแรก คนตระกูลแสนสุขก็ลงเป็นคลิปที่สอง หวยช่างคม เป็นชุดที่สาม แล้วก็เซียนหนองคายเป็นคลิปที่สี่ คุณเอกชัยเป็นคลิปที่ห้าบ่ นี่ละประมาณนี้ละค่ะ คุณกัลยา นี่ละต่อมาคุณกัลยา พ่อสีก็ลงไปแล้วค่ะ สูตรพ่อสีก็ลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ คุณกัลยาเขียนไว้ก่อน คนพลทองก็ยังเหลืออยู่ คุณยิ่งย่องนั่น หายสาบสูญไปแล้ว อัน ไลน์ก็บ่ตอบโทรก็บ่ติด ช่องเพิ่นก็บ่เห็นลงคลิป2 อาทิตย์เด้ เข้าไปเบิ่งหรือลงระบุเจ๊แดงบ่ได้เข้าไปเบิ่งแต่พัดป่วย มา แต่ก่อนท่านป่วยนั่นก็เข้าไปเบิ่งอยู่เพิ่นบ่ลงคลิป มา2 อาทิตย์แล้วเนาะ ตอนนี้จักเพิ่นลงบ่ลงช่องสัจจะนำโชคเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ โทรหาก็บ่ได้สงสัยโทรศัพท์สิมีปัญหา เนาะค่ะ บ่เอาไปขาย <laughs> กับเอาไปจำบ่ไปจำกะหล่นหาย โอ้ยช่องทั้งช่องเนาะ จานมันโทรศัพท์มีปัญหาอยู่ ช่องทั้งช่องก็ต้องมีโทรศัพท์คนต้องมีโทรศัพท์สื่อสาร หายไปก็บ่ยากดอกค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นมีอยู่ตำบลอำเภอเพิ่นมีอยู่ เมียเพิ่นก็ทำงาน มั่นคงตามหาบ่ยากดอก แต่ว่าเพิ่นก็สิ บ่ทันมีเวลาโทรมา อาจสิโทรศัพท์ มีปัญหาสื่อสารกันบ่ได้เนาะ ซั้นช่องเพิ่นทั้งช่องก็ต้องลงคลิปแล้วแม่นบ่ล่ะ หรือตายก็บ่รู้เด้อเด้อ เออ เนาะเดี๋ยวต้องโทรไปอบต.ตำบลเพิ่น ว่าคนชื่อนี้ชื่อนี้ <laughs> ยังอยู่บ่ บ่แน่เด้ค่ะเนาะหายสาบสูญ อาจสิตาย เว้าไปละติ โทรศัพท์มีปัญหาละมั้ง บ่มีปัญหาก็สิไปเสียชีวิตคือว่านั่นล่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มาหวยคุณกัลยาเจ้าอย่าโพดหลายเจ๊แดงอย่าเว้าหลายเลยติ เอาสันนิษฐานไว้เบิดซุอย่างแล้วเนาะ สันนิษฐานไว้หมดทุกอย่างแหละค่ะเนาะ สันนิษฐานเป็นหลายอย่าง คุณกัลยามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ อ๋อ ต่อไปสิลงสูตรรับทรัพย์ของคุณเอกชัยค่ะ แล้วก็ล็อกของแท้พ่อเพิ่นก็บ่สบายอยู่ดอนบ่ได้ติดต่อแต่งวดก่อนก็บ่ได้ลงบ่ฮึ เจ๊แดงก็บ่ทมบ่สบายคือกันว่าสิได้ไปเยี่ยมเพิ่น เจ้าของก็มาบ่สบายบัดนี้ก็ของยังคลิปใดยังล็อกของแท้เอา FC เพิ่นขอมาจักยังหยังแหน่เดี๋ยวสิทยอยหาลงให้อ๋อแม่สว่าง เพิ่นรอแม่สว่างอยู่คาดว่าอีกมื้อสองมื้อคือสิได้ลงค่ะ ไปเบิ่งหวยคุณกัลยาค่ะวันนี้งวดก่อนนี่บ่ถูกเนาะค่ะ ผู้ใดก็บ่ถูกถูกตัวเดียวคือ2เนาะค่ะ ถูกตัวเดียวคือ2ถูกตัวเดียวคือ6ไปจั่งซั้นล่ะเอางวดนี้คุณกัลยาเพิ่นก็ให้มาตัวเด่นบนค่ะ8กับ2 8กับ2ค่ะ ตัวเด่นบน จับคู่85 86 87 25 26 27ค่ะ เน้นที่825 826 827ค่ะ เน้นที่หลัก12นะคะ เลขวิ่งเพิ่นก็บ่ใครพลาดนะคุณกัลยาบนล่างก็ได้เนาะข้างล่างเด่น0ค่ะ ข้างล่างเด่น0 0 4 0กับ4มา0กับ4มาถ้า0มา02 03 04ถ้า8มา82 83 84ค่ะ เป็น04ก็ได้ตัวนะอ๋อค่ะ เสียงอันนั้น เสียงคำแพงคำแพงจ๋า
ย่าคลิปอยู่ลูก
คำแพงจ๋าไม่เป็นไรมาลูกมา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 
นี่
ไหนไหนไหนเขาไปกันหมดแล้ว
เขาไปเที่ยวกันหมด
เขาไปเล่นกับเพื่อนแล้วค่ะ
ง่วงแม่ว่าสันไห้ตั้งแต่อันไปส่งแม่กลับมาจนเท่า
บ่
เที่ยงไห้อีหยังเหลือใจอีหยังแห้ง
เหลือใจว่าได้ไปเที่ยว
เหลือใจดึงแขนพ่อดึงแขนแม่ออกมาแล้วก็ถือถุงอันของเพิ่นน่ะล่ะให้อีฝน
ไหนพาไปเที่ยวติ
พาไปเที่ยว
แล้วมือหนีบหนีบมือ
ยามบ่อยากให้
คนดื้อ
เจ็บก็ยังบ่ให้คันยามบ่อยากให้คันยามเพิ่นอยากให้
สวัสดี FC ก่อนลูก
เอา
สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีจ้าสวยๆ
วันนี้บ่หวยลาวจะออก แต่ซื้อหวยลาวกับเดือนลงคลิปไปมื้อนี้
กำลังสิลงอยู่เพราะว่าหาก็เฮ็ดคลิปเมื่อกี้นี่
ของเดือน
บ่ของทุกอาจารย์เลย เพราะว่าบ่ได้นี่บ่ออกจากโตเลยบ่ได้เฮ็ดเลยงานมื้อนี้
อ๋อ
เพิ่งจะหาก็เฮ็ดเมื่อกี้
หวยของเดือนเพิ่นถูกทั้งสามตัวว่าหั่นนะ
ของอัน
ก็ซื้อนำเพิ่น สิตรงกันกับของเฮาก็จัดเลย
ของเพิ่นของอาเดือนมาตัวใดนี่
ยังบ่ทันฮู้มันลงคลิปยังมื้อนี้น่าจะลงแล้วมื้อนี้นะมันบ่ลงหมู่บ้านย่านเขาล็อก
อ๋อ
ย่านเขาล็อกเพราะมันถือจังโพดว่าหั่น
มาตัวใดมาตัวใดบอกได้เด้อ
สิซื้อนำกันเดี๋ยวสิไปฝากซื้อ
อ๋อจ้ะ
ฝากซื้ออยู่เอาค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็สิได้กันทุกคน ทุกผู้ทุกคนหวยลาวเดือนสกาวถูกสามตัวตรงๆ269เพิ่นมาจับ2926แล้วก็92อีหยังก็เพิ่นสลับไขว้เอานะเพิ่นก็ซื้อ6226 6996ก็ถือทั้งบนทั้งล่างตัวก็ถือสามตัวโต๊ดนำเนาะก็เลยถือค่ะแล้วงวดนี้ไปเบิ่งคลิปเดือนสกาวเด้อค่ะเด้อผู้ยอดคนเบิ่งหลายหลายเดือนงวดว่างั้นคนใดนำเพิ่นหลายคือหยังนี่แล้วก็ผู้ใดอยู่ในกลุ่มเดือนสกาวในเจ๊แดงก็สิได้ค่ะเนาะกลุ่มเจ๊แดงมีอยู่4กลุ่ม กลุ่มละ300กว่าคน400กว่าคนทยอยออกบ้าง เสียเงิน399บาทเนาะค่ะเข้ากลุ่มเจ๊แดงเนาะเล่นหวยลาวเล่นลาวแล้วบ่ต้องไปเล่นรัฐบาลดอกเนาะเอาเป็นมื้ออาทิตย์หนึ่งสามเที่ยก็สิประมาณสามรอบแก้มือไว้อย่าเล่นหลายเอาพอได้ค่ากับข้าวเอาพอได้ใช้จ่ายไปมื้อๆเนาะค่ะเนาะมื้อละพันสองพันงวดละ2-3 พันก็ยังดีเนาะค่ะท่านผู้ชมคุณกัลยางวดนั้นเพิ่นออก12อ่ะ812บ่มันก็มีให้28คันหนึ่งมาขันเนาะเข้าค่ายถูกงวดนี้8กับ2สวยนะคะ สวยงวดนี้น่าจะถูกนะถ้าออกผิดปกติถ้าบ่นั่นเนาะก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ82กับ04นะคะตัวเด่นเนาะแค่ตัวเด่นก็กินขาดแล้วค่ะวิ่งก็กินขาดแล้วหาตัวใส่ถ้าบ่มัก8กับ8 5 8 6 8 7 2 2 5 2 6 2 7 28ก็ว่าไปเด้อค่ะ28นำเด้อนี่28 28 28นะคะปู่วัดป่าส่งตัวเลขมาให้เจ๊แดงอยู่ไสเนาะเพิ่นว่าเล่นลาวนำเด้อว่าซั่นอยู่ไสเนาะเนาะปู่วัดป่าเพิ่นบอกว่าเล่นลาวนำเอาท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อครีมทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจออุดหนุนเจ๊แดงสนับสนุนเจ๊แดงนะคะเซรั่มนาโนเซรั่มหน้ากระจกลดฝ้าหน้าใสนะคะหน้าใสจุดด่างดำไม่มีนะคะจุดหมองคล้ำและจุดด่างดำหายฝ้าหายจุดหมองคล้ำหายเจ๊แดงไปวิเคราะห์วิจัยมาแล้วค่ะ หน้าโนหน้ากระจก ท่านจะบ่มีฝ้าหมองคล้ำเลยค่ะ ออกรอยคล้ำๆดำๆอยู่หน้าท่านจะไม่มีเลย เห็นผลภายในคืนแรกคืนเดียวเลยค่ะ ว่าหน้ามันตึงกระชับสักขนาดใด เดือนสกาวใส่แล้วก็ติดใจ
จ้ากระเป๋าเงินไป
เอาหนูยังออกไปนำอยู่เด้
ขอโทษค่ะ
ไป หลานเช้ากวนเรื่อย <laughs> เอาครีมชุดนี้ 1,200 บาทค่ะ แล้วก็ยาสายตา แล้วก็แคลเซียมแก้ปวดเก๊าปวดกระดูก ปวดคอค่ะ สนใจซื้อสินค้ากับเจ๊แดงได้ เบอร์โทรขึ้นให้อยู่หน้าจอ ทุกคลิปโทรมาเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ